ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแผ่นมวยปล้ำ All Star นะครับ เป็นตัวแก้ไขมาจากภาคคัมเฮียนะครับ เพราะว่าแผ่นเพทูออกสูงสุดแค่ สองพันสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ไม่มีภาคอื่นออกแล้วนะ อันนี้ทางเว็บนอกเขาแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวละครเปลี่ยนท่านะครับ ส่วนผมมาแก้ไขเพิ่มเติมก็คือในตัวเกมเขาให้ใส่ save ไฟล์ของเขาด้วยนะครับ เพื่อท่าอะไรต่างๆจะได้ตรงนะ จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอาจต่อสู้อาจจะไม่ตรงนะครับ ดังนั้นผมก็เลยแก้ไขให้มีไฟล์เซฟอยู่ในแผ่นเกม สามารถลงไฟล์เซฟได้ด้วย แล้วก็เข้าเล่นเกมได้ด้วยในตัวเดียวกันนะ อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวผมเช็คเซฟให้ดูก่อนนะครับ เซฟเป็นเซฟของคุณไปเลยนะครับที่ช่องเซฟเพย์ทูมวยปล้ำที่จะลงนะครับ ก็คือจะเป็นภาคนี้นะ อันนี้นะครับ โลโก้แบบนี้นะครับ ก็คือภาคนี้ที่ทางเว็บนอกเขาเอามาแก้ไขนะครับ Here Comes Pain อะไรเนี่ยครับ ตัวนี้นะ อ่ะผมลบออกไปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะต้องลงใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลงใหม่ให้ดู ถ้าคุณมีภาคนี้ของเก่าอยู่นะครับ ก็ต้องลบนะครับ เพราะถ้าไม่ลบมันจะเป็นการเซฟทับนะ แต่ถ้ายังเสียดายเซฟเก่าที่คุณเล่นอยู่ก็แนะนำว่าเอา mem save ตัวอื่นที่ไม่มีเซฟของภาคนี้มาใช้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ จะลงไม่ลงก็ได้นะครับ ลองเล่นแบบไม่ลงเซฟดูก่อนก็ได้นะครับ ดูว่ามันเหมือนเดิมหรือแตกต่างหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ผมลบไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดและลงเซฟให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนการลงจะอยู่ด้านหลังนะครับ ครับ จะมีอยู่สองหน้านะ จะเปิดได้อีกหน้าหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมสอนเบื้องต้นตรงนี้ให้เลยที่หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าเลือกเกม อันนี้คือเข้าเกมเล่นเกมปกติ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวลงเซฟนะครับ ลงเซฟครั้งเดียวครับ ถ้าคุณไม่ลบเซฟหรือคุณเปลี่ยน mem save อะไรแล้วแต่ ถ้าไฟล์เซฟตัวที่คุณลงยังอยู่ก็สามารถใช้โหลดขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องลงอีก แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช้เซฟ mem อื่น ที่ไม่ใช่ตัวเก่าที่คุณเคยลงก็ต้องลงใหม่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมเลื่อนกรอบมาด้านซ้ายไอ้ด้านขวานะครับ แล้วก็กดกากบาท อันนี้คือจะสอนวิธีการลงให้ดูนะครับเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลมนะครับ หรือ O นะ เลือกมาที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ แถวที่สี่นะครับ เลื่อนสีแดงลงมาตรงนี้นะ แล้วกดวงกลมหรือ O ครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ หาเลยครับคำว่า Smackdown เห็นไหมครับ Smackdown เอช ที พี ดอท พี เอช ยู นะครับ อันนี้นะ ผมเลื่อนสีแดงลงมาเลยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ดูง่ายๆ ตอนท้าย ต้องเป็นจุดหรือ .psu นะครับ ใช้พื้นที่ในการลงไฟล์เซฟ สามร้อยห้าสิบเอ็ด เค บี หมายถึงคุณต้องมีพื้นที่เหลือ สามร้อยห้าสิบเอ็ด เค บี ในการลงไฟล์เซฟนะ เมื่อเลื่อนสีแดงมาที่ตรงนี้แล้วให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ ลูกศรชี้อยู่ที่ Copy ให้กดวงกลมได้เลยนะครับ แล้วจุดสีเขียวตรงนี้จะขึ้นมาเป็นจุดสีเขียวอ่ะผมกดให้ดูนะครับ จุดสีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กดสามเหลี่ยมทีหนึ่งครับ เลื่อนมาแถวบนสุดนะครับ เอ็ม ซี ศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วกดวงกลมหรือ O แล้วครับ กดเข้าไปเลย อ่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด เค บี ที่ผมพูดถึงก็คือให้ดูจากตรงนี้นะครับ ของผมเป็น สองจุดหก เอ็ม บี หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพัน เค บี เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ผมมี สองจุดหก เอ็ม เท่ากับผมมี สองพันหกร้อย เค บี นะ ดังนั้นผมพอในการลงไฟล์เซฟ สามร้อยห้าสิบเอ็ด เค บี แน่นอน ถ้าของคุณมีตรงนี้ไม่พอต้องไปลบไฟล์เซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับ หรือถ้ามีไฟล์เซฟ ของค่าเฮียคำอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตอนมันลงมันจะทำการเซฟทับลงไปให้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเรามีภาคเซฟของเก่าเดิมอยู่ เวลาเราลงไฟล์เซฟมันจะถามโอเคหรือไม่ ก็คือจะเซฟทับหรือไม่ คุณก็ตอบโอเคไปเลยเป็นการเซฟทับนะครับ แต่ของผมลบทิ้งไปแล้ว ดังนั้นมันจะไม่ถามแล้วนะครับ อ่ะเมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วจุดสีเขียวขึ้นแล้วให้กด อา หนึ่ง เลือกคำสั่งมาที่ห้านะครับ แถวที่ห้าครับ พี เอช ยู paste นะครับ นี่ครับ อ่า ตรงนี้นะ แล้วก็กดวงกลมนะครับ พอกดแล้วจะทำการก๊อปไฟล์แตกไฟล์ลงไป ตอนนี้กำลังแตกไฟล์ลงไปอยู่ ใส่เมมเซฟของผมนะ รอจนกว่าหน้าจอนั้นหายไป อ่ะ จบ แต่ถ้ากรณีคุณมีเซฟของมันเดิมอยู่เนี่ย มันจะมีถามโอเคกับ ไม่โอเคก็คือโอเคกับ no นะครับ คุณก็ต้องเลือกโอเคเพื่อเซฟทับนะ ถ้าคุณเลือก no มันก็จะไม่เซฟนะครับ ก็คือจะไม่ลงไฟล์เซฟเข้าไปให้นะ อ่ะ โอเคนะครับ ขั้นตอนการลงเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวต่อไปผมจะ เข้าเกมให้ดู ตอนเข้าเกมตัวเกมมันจะโหลดไฟล์เซฟขึ้นมาเองนะ แต่ถ้าคุณไม่มีไฟล์เซฟหรือไฟล์เซฟมันไม่ตรงกับตัวเกม มันจะไม่โหลดครับ มันก็จะถามเราเรื่องเกี่ยวกับ yes or no อีกทีหนึ่ง แต่อันเนี้ยผมลงไฟล์เซฟแล้วเดี๋ยวตัวเกมเขาจะโหลดเองเลย ตอนนี้ผมเข้าเกมแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งแล้วครับ ผมลงไฟล์เซฟเสร็จแล้ว มันอยู่ที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมกดกากบาทเข้าเกมได้เลย ตัวเกมกำลังเช็คเซฟครับ อ่ะ ตอนนี้โหลดเซฟแล้วครับ พอโหลดเสร็จมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วมันก็จะกลับออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าโหลดไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่มีไฟล์เซฟอยู่ ตัวเกมมันจะมีคำถามขึ้นมาทันทีนะครับ อ่า ส่วนท่าต่อสู้หรือท่าเปิดตัวอะไรพวกนั้นผมไม่ค่อยมีรายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมไม่ ไม่ได้ดูมวยปล้ำเลย ดังนั้นไม่เลยหรือไม่เลยไม่รู้ว่าแต่ละตัวท่าต่อสู้เป็นยังไง ตรงตามที่เขาแก้ไขไหม อันนั้นผมไม่รู้จริงๆนะ ผมแค่มาแก้ไขไฟล์เขาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าที่เว็บนอกเขาปล่อยให้โหลดเขาแจ้งไว้ว่าต้องใช้ไฟล์เซฟเขาอะ ผมก็เลยแก้ไขให้มีไฟล์เซฟเท่านั้นเองครับ แล้วก็มาเพิ่มตัวเงินนะครับ ให้เงินมันเต็มเวลาคุณเล่นเกม ตามโหมดเนื้อเรื่องก็มีเงินในการซื้อของอะไรประมาณนั้นนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเกมมันมีการแก้ไขมาจากภาคเก่านะครับ เพราะว่า เพ ทู ไม่ได้ออกภาคนี้มาแล้ว อาจจะมีตัวละครบางตัวบั๊กหรือค้างได้นะครับ อาจจะมาจากการแก้ไขที่ทางเว็บนอกเขาแก้มาครับ แผ่นไม่มีปัญหาเปิดเข้าเกมเล่นได้นะครับ